ทุกคนคะที่เห็นนี้ดอกสีม่วงอมชมพูนี้ค่ะ ทุกคนดูสิคะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มันอยู่ข้างถนนค่ะ นี่ค่ะ ข้างถนน นี่ค่ะ มันเป็นเขาเรียกว่ากระเทียมเถานะคะ เขาเรียกว่ากระเทียมต้นกระเทียมเถาค่ะ หรือบางคนเรียกว่ากระเทียมเกลือค่ะ พี่เพนไปเปิดดูแล้วค่ะ มันน่าจะเป็นดอกไม้ เศษทางเศรษฐกิจค่ะ คือหมายถึงว่าเขาขายกันค่ะ พี่เพนกดไปดู ที่ใน YouTube มันก็จะเด้งไปที่ Lazada หรือว่า Shopee อะ ดอกไม้นี่เขามีการขายกันแสดงว่าเป็นดอกไม้เศรษฐกิจที่นิยมกันค่ะ กระเทียมเถาค่ะ นี่ค่ะ นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เห็นเขาบอกว่า มันเป็น ใบมันดอกมันกินได้ค่ะ มันเป็น กลิ่นของมันพี่เพนเขารู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นเหมือนกระเทียมค่ะเขาเรียกกระเทียมเถาเพราะว่า มันเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะ แล้วมันออกเป็นเถาค่ะ มันจะเป็นเถาค่ะเพื่อนๆดีค่ะ แล้วมันเป็นไม้เนื้อแข็งค่ะทุกคน มันเป็นไม้เนื้อแข็ง แต่มันจะเป็นเถาค่ะ มันจะออกมาเป็นเถาเนี่ย เขานิยมทำเป็นรั้วค่ะ เป็นรั้วบ้านค่ะ นี่ค่ะ นิยมเป็นรั้วบ้าน สวยมากๆเลยค่ะ มันจะมี เป็นสีม่วงออกชมพูค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอดีฝนตกๆมันก็จะออกดอกได้ดีค่ะ นี่ค่ะ วันก่อนพี่เพนผ่านมาจะสวยกว่านี้ค่ะ แต่อันนี้รู้สึกว่า แต่ก็สวยดีเหมือนกันค่ะ เขาเรียกกระเทียมเถาค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นพันไม้เลื้อยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นรั้วบ้านค่ะ จะสวยมากๆค่ะ เขาบอกว่ามันจะยาวจนถึง10 เมตรเลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะออก มันจะเป็นเถาออกมายื่นออกมา ทำเป็นรั้วบ้านทำเป็นอะไรได้ค่ะ เห็นเขาบอกว่ามันจะยาวจนถึง10 เมตรเลยนะคะ สวยไหมคะ เขาจะเรียกว่าเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่กินได้ด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นสมุนไพรค่ะ เป็นสมุนไพร เวลาที่ได้ยินมานะคะ แต่พี่เพ็ญก็ยังไม่เคยทำเนี่ย มันออกเป็นเถาอ่ะมันยื่นมาเนี่ย บางคนเอาไป ยัดใส่เนื้อปลา เป็นปลาเป็นตัวค่ะ แล้วก็เอาไปเผา มันจะมีกลิ่นหอมเหมือนกระเทียม เห็นเขาบอกงี้ค่ะ ทั้งใบทั้งดอกค่ะเนี่ย นี่ค่ะ สวยไหมคะ มันจะออกเป็นเถาค่ะ กระเทียมเถาหรือกระเทียมเกลือค่ะ เขาเรียกไม่เหมือนกันค่ะ ค่ะ